ความสุขในโลกนี้เรามีอยู่สองรูปแบบ ความสุขชนิดแรก คือความสุขทางโลก และชนิดที่สอง คือความสุขทางธรรม ความสุขสองแบบนี้ มีคุณลักษณะแตกต่างกัน ให้ผลที่แตกต่างกัน ความสุขทางโลกนี้ คือความสุขที่ ได้จากโลกธรรม คือสิ่งที่มีอยู่ในโลกนี้สี่ประการด้วยกัน ได้แก่หนึ่งลาภ สองยศ สามสรรเสริญ และสี่ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะชนิดต่างๆ เรียกว่าโลกธรรม ลาภยศสรรเสริญสุข ความสุขเหล่านี้เป็นความสุขที่ คลุกเคล้าไปด้วยความทุกข์ ด้วยความวิตกด้วยความกังวล ด้วยความหวาดกลัว เพราะว่า เป็นความสุขที่ ไม่เที่ยงแท้แน่นอน เป็นความสุขที่ควบคุมบังคับไม่ได้เสมอไป บางเวลา ก็ได้ บางเวลาก็เสียไป เวลาที่เกิดการสูญเสีย ก็เกิดความเศร้าใจเสียใจ เกิดความทุกข์ใจตามมา ความสุขที่ได้เป็นความสุขแบบชั่วคราว แล้วก็เป็นความสุขที่ไปกระตุ้นความโลภความอยาก ให้เกิดขึ้น ซึ่งการมีความโลภความอยากก็จะเกิดความ ทุกข์ใจขึ้นมา ได้อะไรมาแล้วก็จะรู้สึกไม่พอไม่อิ่มไม่พอ อยากจะได้เพิ่มอยากจะได้มาก ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างคำโบราณที่มีพูดไว้ว่า เวลาได้คืบก็อยากจะได้ศอก เวลาได้ศอกก็อยากจะได้ วา ได้อะไรมาแล้วเช่นได้ยศตำแหน่ง ตอนต้นก็อาจจะได้ เป็นถ้าเป็นทหารก็ได้เป็นนายสิบ จากนายสิบก็อยากจะเป็นนายร้อย จากนายร้อยก็อยากจะเป็นนายพัน จากนายพันก็อยากจะเป็นนายพล อยากไปเรื่อยๆอยากถ้าไม่ อยากได้เท่าไหร่ได้สูงขนาดไหนก็ไม่มีความอิ่มความพอ ถ้าไม่มีความอิ่มไม่มีความ